และเราก็อยู่กับในเกม Genshin Impact อยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันเริ่มต้นเดือน ห้า กันแล้วเนาะ เดือนพฤษภาคม ทีนี้ Abyss มันรีละ มา เรามาตะลุย Abyss ประจำเดือนนี้กันทุกคน ซึ่งในเดือนนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะอวยตัวน้ำแข็งแล้วนะ ดูจากตัวใหม่ที่เข้ามาแล้ว มาดูกันว่าเราจะใช้ทีมเดิมได้หรือเปล่านะ เริ่มด้วยที่ชั้นสิบเอ็ดนี่ไง โอ้ buff ธาตุน้ำแข็งจริงด้วยทุกคน แล้วก็มี buff ธาตุไม้ด้วย อืม คีนิตกูยิ้มละมา ตอนนี้ โอเค ดูรายละเอียดก่อนว่าศัตรูเจอตัวอะไรบ้าง อืม ชั้นบนเนี่ย ดูทรงแล้วน่าจะเยอะ โอ้ มีมาไอมากูด้วยทุกคน ไอหมอนี่มันต้องเจอคีนิชบอกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้างล่างเนี่ยใส่ไปเลยครับคีนิช ทีมคีนิชแปลว่า ตึงๆสองตัวตัวอะไรก็ได้นะ มาเลย แล้วก็ตรงนี้ ข้างบนมันเยอะใช่ไหม ถ้ามันเยอะงั้นเราก็รวบไปเลยละกันเนาะ เอ่อ มันมีธาตุน้ำกับไฟ อืม โอเค ธาตุน้ำกับไฟนะ น้ำกับไฟ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาน้ำแข็งไปน่าจะได้เปรียบ ซึ่งตัวน้ำแข็งที่พอจะเป็นไปได้นั่นก็คือ นี่แหละเคย่า มีเคย่าละ ออฟฟิลละหนึ่ง อ่า มีตัวฮิวด้วยนี่ ชีชีฮิวได้ อีกตัวเป็น อ่า อัมบิโดไหม ออฟฟิลเหมือนกัน น่าจะใช้ได้นะ อืม ไม่เอาดีกว่า เป็นอัมบิโด อ่ะ โอเค อัมบิโด อัมบิโดกับ อ่า อยากได้ตัวที่ติดน้ำแข็งสักตัวหนึ่ง มิกะอะ นี่ทีมนี้แหละ มิกะฮิวได้ทุกคน ลุย ชั้นสิบเอ็ดนี่ชิวๆครับทุกคนนะ ไม่ต้องอะไรมาก เรียกได้ว่าเป็นชั้นที่ไม่ค่อยหนักหนาสาหัสเท่าชั้นสิบสอง อืม buff เอาเป็นอะไรดีเนาะ หลังจากวิ่งจะเพิ่มความเสียหายของตัวละคร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา แปด วิ ที่จะเก็บ เอ่อ เกิดขึ้นกับทุกตัวละครที่ใช้หนึ่งครั้งในทุก สิบห้า วิ อันนี้แหละน่าจะดีสุดละ เพิ่ม damage นะ มา come on girl
疑似用
อืม แล้วเราก็แช่มันก่อนเลยทุกคน
すまんすまん。こいつはどうだ。
แล้วก็ค่อยรวบมา
風を知れ。
เออ แล้วมันออกมาทีละสองตัว
風の歌、
อืมยังไงที่เรา
雲の行くごと。
ออกมาทีเดียวเลยได้ไหมเนี่ย
風の赴くままに。
มอนเยอะก็จริงนะ แต่แบบทำไมต้องออกมาทีละสอง
創世の術。
เสียเวลา
立ち去ってください。
รู้ไหม
この瞬間、お前は永遠を手にする。風を知れ。
อืมนี่เรามีเทพพัสหะอยู่ เทพลมที่แท้จริงก็คือพัสหะนั่นเอง
今こそ誕生の時。
風の行く先を
อืมได้รับบัฟ
そこや
เพิ่มพลังธาตุแล้วครับทุกคนตอนนี้
ほれ。
อืม จะทำร้ายจะทำร้ายจะตีเหรอไม่ให้ตีไม่ให้ตีหรอกพี่น้องมานี่มานี่
風邪ひくなよ。これ。こいつはどうだ。
โอ้ easy มากเลยชั้นสิบเอ็ดเนี่ย มาชั้นนี้ จะมีแค่
光を灯せ。
มอน
獲物だ。
มอนพิเศษที่แบบว่าจะตีแรงกว่าชาวบ้านนิดหน่อย แต่ก็ไม่น่ามีปัญหากับเรามากคนเพราะเรามีคินิชอืม อ้าว skill ดันหมดแล้ว ตี ไปไฟเรียบร้อยมา ยิ่งตุ้มเรียบร้อย คินิชนี่ บอกเลยทุกคนเดี๋ยวจะ rerun ละเปิดเถอะ ตัวมันเป็นแบบว่า ดี พี เอส ธาตุไม้ที่เก่งสุดในตอนนี้แล้วนะ ตัวคูณมันแรงแรง อ่าเพิ่มความเสียหาย skill อันนี้แหละชอบเลยชีสบอก I love this อืม
疑似用
มาก่อน
これ、
เออ
こいつはどうだ。
อืม โอเค มา
はっはっ。
มีกี่ตัวเนี่ย
もみちば
ไม่น่าเยอะหรอกมั้ง
散らまく惜しみ。風の赴く。この瞬間、お前は永遠を手にする。
โอเคตายไปละสองมา เราไงสิ ยังไง ยังไงบัฟแล้วมาเลยอืม มันเสกอะไรมาเฮ้ยมันมีลูกสมุน ไปกลัวที่ไหน เออมาดิครับก็มาดิอืม
風の行く先を。や
เออ
はっ。
อืมเรียบร้อย โอ้ฉันเปลี่ยนง่ายไปไหมเนี่ย ฉันเปลี่ยนง่ายเกิน ง่ายกว่าของแพทแล้วอีก เว้ยอ๋อ มอนาบีท
束縛の炎。
อะไรเรามีตัวนัดลาน อืมอะไรพี่น้อง ฉันไม่กลัว อ๋อไอตัวนี้ เว้ยโอเคเจน โอเค มาไปไฟก่อน ไปไฟละตี ย่า เออ ผ่านไปอย่างง่ายดาย มาต่อไปอันนี้น่าจะยากขึ้นเพราะว่าเวลาให้น้อยลง มา อันนี้เลย อ่านี่ดีกว่า เพิ่ม attack สูงๆไป
先短足攻撃。治療は僕にも。
อีกใส่สุด
風邪ひくなよ。
อืม
風の赴くままに。
よっ。
ไปไหนละอ๋อตายมาละ
風の中、
ทำไมมอนเอ๊ะทำไมมัน
雲の行くごと。
มาแค่ตัวเดียว ตัวไปไหน
風を知れ。よっ。
เรียกเพื่อนแกมาตรงนี้นะ
異常を見届けよ。
อือ บัฟชำนาญธาตุนี่ไงตัวสุดท้ายอยู่นี่นี่
者牽制。
おとなしくしやがれ。この瞬間。
突破口を開きましょう。
โอ้ยอืม
俺ともみち葉を散らまく惜しみ。風の行く先。疑似用か。
ตายยังโอเคก็เท่าไหร่แฮะเออเนาะ
死での旅路へ。
มาดิพี่
光を灯せ。
อืม
我が輩に捧げよう。
かかったな。
なあ、
ยังไงสิเรา
返事もろくにできねえのか。
อืม
まだ永遠に黙らせてやる。
เออนี่ไงบัฟแบบเต็มสูบอืมเอาไอหมอนี่มันโอ้มันติด cutscene มันเก่ง cutscene ไอหมอนี่ทำไมนายทำอย่างนี้โกงมาก
清流降臨。
คุณจะทำอย่างนี้ไม่ได้
清流の霊水炎中
คุณห้ามโกงผมเป็นเด็ดขาด
を照らそう。一切合切燃やし尽くせ。
เออแล้วมันนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้
絶対に振り返るな。
ทีเดียวหายเลยเหรอบ้านอะเมื่อกี้หลบไม่ทันทุกคน sorry
風よ。
ไม่เป็นไรจะมีตัวสำรองอยู่ไว้
やは
ไว้ตีไปนะ
と図が高いぞ。
อืมประมาทหน่อยไม่ได้เลยแหมโอ้ย
束縛の炎。
อืมหมอนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
いや、これで風が今年。
โอ้ยโอ้โห
とせい
ไม่ชอบไอ้หมอนี่เลยทุกคนนะ
た。
แอนิเมชันมันเยอะเหลือเกินลีลามากก็จะได้ตีให้เลือดลดแต่ละรอบชาร์จอยู่นั่นแหละเออมาใช่สองละฮ่ามันสักเท่าไหร่เชียวชั้นนี้โอ้มอนบีเพียบเลยอืมมีตัวนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย <laughs> บอกเลยนะนัดลานเท่านั้นด้านหลังเนี่ยเออไปแบบเดิมน่าจะได้อยู่มั้งเอออันนี้ก็ไม่ต้องตัวฮิวหรอกนะเราไม่ใช้แต่ข้างบนเนี่ยอาจจะใช้ตัวฮิวนะอุ้ยแต่เหมือนจะต้องรวบเว้ยอืมมีตัวนี้ด้วย Thunder Thunder วายอปเอ่อฉะนั้นเนี่ยเล่นโมโนไฟดีไหมอ่ะจงลี่จบๆไปนี่ทีมแบบไม่คิดแล้วนะทุกคนถอดสมองถอดสมองแล้วนี้เอ่อเบนเน็ตอยู่ไหนเนี่ยหาเบนเน็ตไม่เจอเบนเน็ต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 หายอยู่นี่นี่ไปสามไฟไฟล้วนๆให้ลินนี่แบกชั้นบนนะ งานหยาบแล้วไงงานหยาบแล้วกู
剣女盤石。
みんながそばにいてくれれば。
ยิงแบบระยะเผาขน ก็ยังไม่โดนนะโอเค ขนาดประชิดขนาดนั้น เล็งไปไหนของกูเนี่ย
注目。事を荒立てたのはやはり君だったか。楽しんでいるか。
天理チョーク。難攻不落。
くらえ。良い
みんなは俺が守る。
必勝隊。おっと失礼。サプライズだよ。静かに鑑賞するという。
岩山八九。
みんながそばにいて。
มาอยู่ใกล้ๆกัน อืม อยู่ใกล้กันหน่อย ใกล้ๆกันหน่อยพี่
驚かせてしまったか。
ใกล้ๆกันหน่อย นะนะนะ อืม บอกให้อยู่ใกล้ๆกันไง
ない。
ไหน ไม่มี ไม่มี เพื่อนตายไปแล้ว จะไปมีได้ไง ไหนเลย ไหน ไหน อืม ไอ้ตัวนี้มันหลบไงวะเนี่ย
死での旅路へ。
我が輩の意見は比類なきもの。今はどうも
เฮ้ย
獲物だ。
晴れない。虫けらども、きっちり代償を払ってもらうぞ。
โอ้ยไม่โดน เฮ้ย โดนไปหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำอะไร ชิบละ ชิบละ ล่างสอง มันปลดล็อกล่างสองทุกคน อันตีก่อน หลบ เออ นี่เนี่ย สวย โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหืม มาเป็นวงลาวาเลย เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนจะโดนจุดอ่อนมัน เปล่า
昔日の影よ、我が命を果たせ。
清流の熱源で口ゆく汝らを照らそう。一切合切燃やし尽くせ。
อุ้ยหลบไม่ทัน โอ้ ย เฮ้ย มันล้มแล้ว มันล้มแล้ว
光を灯す。
ล้มแล้ว ล้มแล้ว ล้มอย่างนี้ต้องเจอ
かかったな。
แต่เลือดเราน้อยมาก มาดิ อืม มาเลย มาดิ เออ ผ่านสักที แต่เลือด เลือดโลมากทุกคน ชิบหายละ ไอ้ข้างหลังเนี่ย จะเจออะไรบ้างยังไม่รู้เลยเนี่ย เพิ่มผลของการรักษาไม่ได้ช่วยอะไรเลย กูมีตัวฮีลชั้นล่างอะ เนี่ย เอาจริงละ
剣女盤石。
เน้นไปที่ดวงตาของมัน อืม ไม่โดนด้วย เดินไปไหนเนี่ย เดิน อย่าเดินหันหลังเฮ้ย อืม โดนละหนึ่งดอก เอาไปดอกหนึ่ง อืม ดอกหนึ่งไม่พอต้องเจอสองดอก อย่ายิง อย่ายิง ยิงอะไร ยิงอะไร
いざ天理チョーク。
ตันก่อนไม่ต้อง ไม่ต้องเสกโล
難攻不落。
みんながそばにいてくれ。
必勝隊。
ちょっとしたトリックさ。
โอเค เวลาดีมาก
八神に報いるために。
清流の光を灯せ。
退路はない。
一切合切燃やし尽くせ。
ล้มแล้วล้มแล้ว อืมยิงเข้าไป อัดมัน อัดมัน
獲物だ。
ห่างๆหน่อย เออ นั่นแหละ เออ ไม่โดน ไม่โดน อืม ไปเรียนมาใหม่นะพี่น้อง อุ๊ย ชิบหายละ
昔日の影よ、我が命を果た。
汝の魂を我が輩に捧げよ。
มา เอเธอร์แบ็ก
の炎。
อืม มาเลย มา มาดิ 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 อืม
永遠に黙らせてやる。
อุ้ย โอ้โห โอ้โห แรง แรง แรง
明けの明星。
อุ้ย อุ้ย โอ้ย ตายยังเนี่ย อยู่ไหนละ ทีนี้ติดเลย
かかったな。
มา ยิง เออ โอ้ ผ่านสักที โอ้ วาก นี่แหละนะ การผลของการเล่นแบบไม่มีฮิว มันก็จะท้าทายอย่างนี้แหละทุกคนนะ โอ้ เนี่ยทุกคนผมบอกเลยนะ เดี๋ยวคินิชจะรีละ ไปกดตู้คินิชเลย คุ้มบอกเลย แบกได้ยาวๆนะ เป็น ดี พี เอส ไม้ที่แบบว่าโคตรแบบว่าแข็งแกร่งที่สุด <sighs> โอเค แล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับ อ่า Abyss ประจำเดือนพฤษภาคมนะ เดือนห้า สองพันยี่สิบห้า นะ เอาไว้เจอกันใหม่เดือนหน้ามิถุนายน บ๊ายบายครับ